เตรียมปลดล็อกเงินชราภาพประกันสังคม กู้ได้ยืมก่อน รับบำเหน็จหรือบำนาญ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PN Smile นะคะ อัปเดตข่าวประกันสังคมจากไทยรัฐออนไลน์ ฝันที่เป็นจริงแล้วนะคะสำหรับผู้ประกันตนที่รอคอยมานาน ทางกระทรวงแรงงานเตรียมปลดล็อกเงินชราภาพประกันสังคม ผ่าน3ขอ กู้ได้ยืมก่อน จะเลือกรับบำเหน็จหรือบำนาญ คาดเข้าครม.พิจารณาภายในเดือนพฤษภาคม 65 นี้นะคะ สำหรับรายละเอียดจะเป็นอย่างไร ก่อนเข้าไปฟังเนื้อหาฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ตั้งแต่มีการระบาดของโควิด -19 ที่กินระยะเวลายาวนาน ส่งผลให้ผลกระทบให้ประชาชนรายได้ลดลง บางคนตกงานมีภาระหนี้สิน เพราะต้องเอาเงินเก็บออกมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน และจ่ายหนี้สินจนหมดตัว โดยเฉพาะผู้ประกันตนของกองทุนประกันสังคม หลายคนที่ออกมาเรียกร้อง ให้กระทรวงแรงงานและประกันสังคม ช่วยเพิ่มทางเลือกให้มีการนำกองทุนเงินชราภาพ มาเป็นหลักค้ำประกันเพื่อขอเงินกู้ เพื่อไปใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ผ่านวิกฤตที่เกิดขึ้นได้นะคะ โดยความคืบหน้าล่าสุด นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานได้กล่าวว่า ได้มีการเสนอร่างพรบประกันสังคม ฉบับแก้ไข ให้สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนำไปบรรจุเป็นวาระ เพื่อเข้าสู่การพิจารณาของคณะรัฐมนตรีแล้วนะคะ โดยจะเพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน โดยเฉพาะกรณีชราภาพ สามารถเลือกบำเหน็จหรือบำนาญ ใช้ค้ำเงินกู้ และขอนำเงินสมทบบางส่วนออกมาใช้จ่ายก่อนได้ โดยคณะกรรมการนโยบายการบริหารทุนหมุนเวียน ที่มีนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเป็นประธาน ได้เห็นชอบและเตรียมทำความเห็นประกอบเสนอเข้าครม.ควบคู่ไปกับข้อเสนอของกระทรวงแรงงาน ภายในเดือนพฤษภาคม 65 นี้นะคะ ซึ่งจะช่วยเพิ่มทางเลือกให้กับคนกลุ่มนี้มากขึ้น จากเดิมที่มีเพียงทางเลือกเดียวคือ การได้เงินบำนาญ เพราะเมื่อสถานการณ์ต่างๆเปลี่ยนไปผู้ประกันตนบางคนก็อยากได้เงินก้อนเวลาที่เกษียณแล้ว สำหรับการแก้ไขกฎหมายครั้งนี้นะคะ หรือที่เรียกว่าโครงการ3ขอ เพื่อเพิ่มสิทธิประโยชน์กรณีชราภาพ จากปัจจุบันที่กำหนดสิทธิให้อย่างเดียวคือ เมื่อส่งเงินสมทบไปแล้ว 180 เดือนขึ้นไป จะได้เฉพาะเงินบำนาญ แต่โครงการ3ขอมีรายละเอียดคือ ขอที่ 1 ขอเลือก เพื่อเปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธิ์เลือกรับเงินบำนาญชราภาพ หรือเงินบำเหน็จชราภาพได้ เมื่อนำส่งเงินสมทบครบตามเงื่อนไขของการได้รับเงินบำนาญชราภาพแล้ว ขอที่ 2 ขอกู้ เพื่อเปิดทางให้ผู้ประกันตนมีสิทธินำเงินกรณีชราภาพบางส่วน ไปเป็นหลักประกัน การกู้เงินกับสถาบันการเงินได้ ขอที่ 3 ขอคืน เพื่อเปิดทางให้ผู้ประกันตน มีสิทธินำเงินกรณีชราภาพ ที่ตนสมทบอยู่ในกองทุนประกันสังคม ออกมาใช้ก่อนบางส่วนก่อนอายุครบกำหนดได้ โดยที่ผ่านมานะคะก็ได้มีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้น เพื่อพิจารณาข้อกฎหมายในเรื่องนี้เป็นเวลากว่า 1 ปี จนตอนนี้เสร็จสิ้นแล้ว โดยกรณีการใช้เงินชราภาพบางส่วน เป็นหลักประกันการขอกู้เงินนั้น ตอนนี้กำลังพิจารณาสัดส่วนของวงเงินก่อนว่าจะอยู่ที่เท่าไหร่ โดยจะพิจารณาออกเป็นกฎกระทรวง ให้สามารถนำเงินชราภาพออกมาใช้ก่อน 20-30% เพื่อไม่ให้กระทบต่อการออมในวันที่ผู้ประกันตนชราภาพแล้ว และเม็ดเงินที่ออมไว้หายไป ขณะที่การขอให้นำเงินกรณีชราภาพ ที่ผู้ประกันตนได้สมทบไว้ในกองทุนประกันสังคมออกมาใช้ก่อนบางส่วน ก่อนอายุครบกำหนดนั้น จะช่วยบรรเทาความเดือดร้อน ให้ผู้ประกันตนในช่วงวิกฤตได้ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะคะของผู้ประกันตน ที่ตอนนี้โครงการ3ขอที่หลายคนเรียกร้อง เริ่มมีความคืบหน้าแล้วนะคะ โดยทางกระทรวงการคลังก็ได้เห็นชอบ และเตรียมเสนอเข้าครม.ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะสำหรับคลิปต่อไปเป็นเรื่องอะไร ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ